Realme 11 Pro Plus หลังจากที่พีใช้งานมาหลายเดือนครับ วันนี้พี่จะมารีวิวอย่างตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่พีโคตรชอบในการใช้งานมันมีอะไรบ้างครับอย่างนี้ผมพี่จะขอเกริ่นก่อนว่า ตอนนี้ผมมันเปิดตัวรุ่นล่าสุดก็คือ Realme 12 Pro Plus ครับ ซึ่งงบบอกเลยว่าราคาดีมากก็คือราคาตัว 12 Pro Plus 12,900 บาทผม ถ้าเรามีโค้ดในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าราคามันถูกลงแน่ครับ พี่ขอเนี่ยลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ครับผมสำหรับตัวเจ้า 12 Pro Plus กับตัว 12 Plus นี่บอกเลยว่าคุ้มมาก ราคาต่ำหมื่นแต่สเปคนี่จัดจริงครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริง ตัว 12 Pro Plus เนี่ยตัวนี้ครับผมใช้ CPU Snapdragon 7s Gen 2 ครับ กล้อง 50 ล้าน ใช้เลนส์ Sony ด้วย ถือว่าโหดมากครับ มีเลนส์ ultra wide อยู่ที่ 8 ล้าน บอกเลยว่ามันสุดยอดมากในการใช้งาน ผมว่าเป็นเลนส์ที่มันสุดจริงสำหรับเจ้าตัว Realme 12 Pro Plus ครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไปสัมผัสมามันดีมากครับ คือผมพีชอบ ROM ของ Realme ครับ Realme ทำ ROM ในการใช้งานคือแบบอวยว่า the best the best ครับ แล้วใช้เลนส์ของ Sony ครับ เลนส์ Sony จะมีความ clean และความใสของภาพครับทำให้เราถ่ายผม portrait นะเซนเซอร์ของภาพมันถึงดีครับ ผมบอกเลยว่ามันดีจริงในการใช้งานครับ noise ของ Sony ก็ถือว่าสำหรับพีนะ ถือว่าสุดยอดมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามัน work จริง ๆ แบบไม่อวยเลย คือแบบพี่อยากได้จริง คือ 12 Pro Plus น่ะ คือไปรู้สึกแล้วไปลองใช้มา คืออยากได้ แต่วันนี้ผมพี่จะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานตัวเจ้า 11 Pro Plus มันยังดีอยู่นะสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าดีครับ ตัวกล้องครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่โคตรสวยครับ กล้องหลังคือ 200 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ภาพของซัมซุงครับ บอกเลยว่าโหดจริง ขนาดของตัวเลนส์ครับผมใช้ตัว super zoom ขนาด1/1.4 นิ้ว เม็ดพิกเซลขนาด 2.4 ไมครอนครับ ซึ่งบอกเลยว่าเลนส์ของตัวนี้ทำงานได้อย่างดีจริงครับ เลนส์ ultra wide ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับ บอกเลยว่าตัวนี้จัดเต็มจริงครับ นี่ครับ อันนี้พีใส่เคสผม คือใส่เคสก็ยังสวยอ่ะ คือ Realme ดีไซน์ในปีนี้คือโหดมากครับ ซึ่งดีไซน์เอาตรงนะ มันก็ไม่แตกต่างกับตัวใหม่หรอกครับผมสำหรับพีนะก็ไม่แตกต่างกันมากมายครับ ตัว Realme 12 Pro Plus สำหรับพีนะ พีชอบสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนี่บอกเลยว่า the best มากสวยมากครับ มันเป็นสีทองทองตัดตรงนี้ครับ ซึ่งดีไซน์แบบวงกลมแบบนี้แหละ ซึ่งพีก็ชอบครับ มาดูว่าผม body ว่าเป็นไงบ้างเนาะหลังจากพีใช้งานมาครับ นี่แกะเคสให้ดูเลยครับ คือบอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่ สวยคำว่าสวยนี่ใช้แบบเยอะมาก คือผมให้ใครไปสัมผัสหลายคนแล้วเขาว่ามันเป็นตัวเครื่องที่ดีไซน์แบบสวยงามจริงครับ แล้วตัว Realme 12 Pro Plus น่ะ คือมันจะสวยขนาดไหนครับ ความสง่างามมันจะสวยขนาดไหน ซึ่งเอาตรงนะมันเป็นดีไซน์พรีเมียมมากครับ คือบอกเลยว่าดีไซน์นี่พี่ให้ 10 เต็ม 10 เลยขนาดตัว 11 Pro Plus ยังขนาดนี้ครับ 12 จะขนาดไหน นี่ครับโอ้นี่ครับเลนของตัวนี่ครับผมก็200ล้านพิกเซลผมก็จะมีตรงนี้ มันสวยจริงนะดีไซน์ครับผมเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าให้มาคือจัดเต็มกับสเปคมากครับรุ่นนี้ สวยมาก สวยแบบสุดๆครับลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ จัดเต็มแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้ตัว MediaTek Dimensity 7050รับขึ้น 5G ครับ เป็นจอโค้งนะครับผมหน้าจอเป็น 120 Hz ชาร์จไวสุดคือ 100 วัตต์ Super VOOC Charge ครับ ซึ่งโหดจริง สเปคที่ให้มาบอกเลยว่าโหดมากครับ พี่ชอบในการใช้ฝาหลังครับ จะหุ้มด้วยหนังเทียมครับ ซึ่งมีความพรีเมียมมากของสีเขียวครับ work จริง work ครับโคตรชอบโคตรชอบพ่อบอกตรงเลย ฝาหลังพีชอบมากครับ แล้วฝาหลังครับ เวลาจับแบบมันรู้สึกว่า feeling มันดีครับ แล้วขอบครับดูครับ detail ในการออกแบบครับ ซึ่งดูครับ detail ให้ดูเลยครับผมครับกล้องให้กล้องโฟกัสก่อนนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่า detail อ่ะโคตรโหดอะครับ ลงตัวมากครับ สแกนลายนิ้วมือที่บนหน้าจอนะผมตัวนี้นี่ซึ่งสวยครับ หน้าจอผมเป็นหน้าจอที่บอกเลยว่า ความโค้งของหน้าจอมันมีความพรีเมียมมาก กล้องเจาะรูครับ หน้าจอใช้แบบตัว AMOLED ครับ Full HD Plus 6.7 นิ้วครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเต็มหน้าจอมากนี่ครับ work จริงๆเอาดูมัน work มาก คือแบบความบางหรือว่าความหนาแน่นของสีครับ มันดูแล้วมันสบายตามากครับผมชอบมากครับ กล้องหน้าครับผมตัวเจาะรูจะมีความละเอียดที่3,000พิกเซลครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือดีจริงครับ ตัวกล้องก็ถือว่าดีไซน์ได้สวยงามมาก พูดคำว่าสวยงามคือเยอะมากครับ คือมันสวยจริงอ่ะ ดีไซน์ด้านหน้าก็ยังดูพรีเมียมครับ ด้านหลังก็ยังดูพรีเมียมครับ น้ำหนักตัวนี้ 189 กรัมครับ ความบาง 8.7 มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าเบาและน้ำหนักถือว่ากำลังพอเหมาะพอมือมากครับ ซึ่งพีโคตรชอบเลยครับ นะครับตัวเลนส์กล้องผมจะเป็นเลนส์กล้องที่มีตัว OIS Super Zoom นะครับผมตัวนี้นะครับถ่ายวิดีโอบอกเลยว่ากันสั่นคือดีจริงครับ อุปกรณ์ในกล่องมีให้เราครบครับ ติดฟิล์มมา มีเคสใส มีหัวชาร์จ ที่รับคือ 100 วัตต์มาให้เราเรียบร้อยเลย ซึ่งไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม ซึ่งแกะกล่องมาใช้ง่ายเลยครับ เหมือนกับเจ้าตัว 12 Pro Plus แหละ ก็ครบกล่องเหมือนกันครับ ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย โอเคครับ แรมมาให้พี่ผม พี่ใช้งานมาก็คือแรม 12 จิกกับรอม 512 คือเยอะมาก บอกเลยว่าใช้จนเหนื่อยครับ พี่อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน14ครับผมนี่ครับ คือสเปคคือจัดเต็มครับแบต 5,000 มิลลิแอมป์ครับ คือพีโคตรชอบเลยกับสเปคตัวนี้ที่ให้มาครับ คือมัน work ดีครับผม สุดยอดมาก เอาตรงนะ สเปคที่ให้มาคือจัดเต็มจริงครับ ฟีเจอร์ในการใช้งานของ Realme เนี่ยไว้ใจได้ผม คือลูกเล่นในการใช้งานมันใช้งานง่าย แล้วมันเป็นมิตรกับผู้ใช้มากครับ อันนี้ยืนยันเลยว่าพีชอบในการใช้งานครับ กล้องหน้ากล้องหลัง มันสุดยอดแบบไม่อวยเลย คือคนแบบไปสัมผัสโทรศัพท์พีแล้วว่า เฮ้ยรุ่นอะไรซื้อตามได้ไหม คือเยอะจริง เยอะมากครับ วันนี้พี่จึงมารีวิวให้ดูว่า เฮ้ย หลังจากที่ใช้งานโคตรประทับใจกับเจ้าตัวนี้เลยผม ตัวนี้ผมคะแนน AnTuTu อยู่ที่ 550,000 นะผมสำหรับคะแนนเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับ ROV ปรับ 60 เฟรมโคตรลื่น PUBG Mobile gyro คือโหดจริงครับ frame rate คือนิ่ง คือ Realme ครับผมทำซอฟต์แวร์กับตัวฮาร์ดแวร์ได้อย่างลงตัวมากครับ ซึ่งพี่เล่นเกมมาบอกเลยว่าเกม ROV ปรับได้สูงสุดโคตรสบายครับแก๊ปชิมผมเลยความร้อนดีมาก พี่ปรับสูงสุดโคตรสบายเลยนะว่าแก๊ปชิมเนี่ยปรับแค่กลางๆต่ำก็เพียงพอครับ ในส่วน Free Fire Map ครับ ปรับสูงสุดก็สบายหายห่วงในการใช้งานครับ ในส่วนในการรองรับในการ fast charge ครับ บอกเลยว่าชาร์จนะคือไวมาก คือพีชาร์จเต็ม 100 ภายในไม่ถึง 30 นาทีอ่ะ คือพีตกใจในการชาร์จตัวนี้มากครับ ซึ่งตัวรุ่นใหม่ 12 Pro Plus ก็โหดเหมือนกันนะผมในการชาร์จ ซึ่งบอกเลยว่าชาร์จเร็ว แบตก็อยู่ได้นานครับ ซึ่งมันตอบโจทย์มากสุดๆเลยแหละสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องเป็นไงบ้างครับนี่ครับเรื่องกล้องถ่ายให้ดูเลยว่า skin tone ของภาพ ซึ่งพีโคตรชอบครับนะครับพีผมซูมนะครับ คือการซูมครับมันไม่เสียผมละเอียดของภาพครับ ซึ่งพีใช้ 1x สวยนะครับ คือภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับผมการซูมผมอยู่ที่ 4x ผมในการซูมโดยความชัดก็ยังดีมากครับนี่ครับ อันนี้ 4x ซึ่งดูครับดูกิ่งของต้นไม้ครับ โหดมากบอกเลยว่าโหดมากทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอ bokeh ก็ถือว่าโหดครับสำหรับพีบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สุดยอดมากสุดยอดครับดูครับ คือเลนส์ของภาพอ่ะ เวลาเราถ่ายรูปครับ detail ของภาพอ่ะมันจะเก็บตัวภาพได้อย่างดี อันนี้ขอยืนยันเลยว่าถ่ายและสวยงามมาก นี่ครับ แล้วผมเราถ่ายฟังก์ชันที่2แล้วเราก็ถ่ายได้ผมนี่ละเอียดสูงครับ คือผมมันปรับได้ที่ครับปรับให้ดูปึ๊บ นี่2ล้านผมแล้วก็ปรับ2ล้านปรับได้50กับ2ล้านแล้วก็แตะปรับเลย ซึ่ง ROM ของ Realme ครับไว้ใจได้แน่นอน คุณสมบัติแบบไม่อวยเลยพูดตรงๆเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ นี่ให้ดูปึ๊บ ดูครับว่าแสง skin tone มันออกมาได้อย่างลงตัวมาก มากๆครับ มากๆเป็นแบบสมาร์ทโฟนที่พี่ว่าใครอยากได้ คือใครอยากอัปเกรดสมาร์ทโฟนที่ใช้นานๆนี่ Realme เป็นรุ่นที่อัพ Android ได้เร็วจริงครับ พี่ใช้ตัว GT Neo 3นะพี่ใช้มาเกือบ 2 ปีครับ ตอนนี้อัพเป็น Android เวอร์ชัน14 ครับ ซึ่งสุดยอด สุดยอดจริงครับ เห็นไหมครับผม skin tone ของตัวรูปภาพครับ คือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ขอชื่นชมในเรื่องกล้องเลยครับผมที่พี่ไปสัมผัสมา พี่จะขอเปิดให้ดูว่าเฮ้ยพี่ไปถ่ายรูปมานะผมดู คือเอาไปถ่ายงานได้เลยครับ คือ skin tone ของหน้าจอครับ มันออกมากับรูปภาพที่แสดงผลได้อย่างลงตัวครับ และงานวิดีโอผมบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่มาก คือไม่ได้ขี้เหร่งานวิดีโอบอกเลยว่ามันดีแล้วแหละ ดีแล้วแหละงานวิดีโอครับ ซึ่งพีไปถ่ายงานมาครับดูครับ มีความสวยของภาพมาก คือแบบตอบโจทย์มากครับ ซึ่งพีไปถ่ายมามีแต่คนชมว่าเฮ้ยทำไมกล้องมันดูสวยจัง ซึ่งพีก็ไปถ่ายมาจริงๆ แบบไม่อวยเลย ซึ่งไปถ่ายงานมาเยอะมากครับ ตัวกล้องตัวอะไรคือว่าแบบดูครับโหดมากโอ้ชอบชอบบอกเลยว่าชอบ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าชอบครับ เรื่องกล้องบอกเลยว่าพีให้10เต็ม10 ยิ่งตัว 12 Pro Plus พีไปสังเกตมาแล้ว พีไปดูมาแล้ว พีไป test มาแล้ว กล้องโหดเหมือนกันครับ โหดมากครับ แบบยืนยันเลย ใครชอบกล้องในการปรับ beauty หรือว่าใครชอบในการถ่ายเอาไปไลฟ์สดตัวนี้ตอบโจทย์มาก work มากครับแบบไม่อวยเลยคือ work ครับ พี่ผมจะขอฟังเพลงให้ดูว่าเฮ้ยลำโพง 2 ตัวแบบ Dolby Atmos จะเป็นไงบ้างผมขอเปิดให้ดูเลยคือเสียงดีกล้องสวยหน้าจอสวย
Even when you feel low, you can still
body สวยไปนะครับผมตัวนี้จบแน่ ถ้าพีตอนนี้พีซื้อพีก็ซื้อตัวรุ่นล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็คือเจ้าตัว 12 Pro Plus นะครับผมแล้วก็ 12 Plus ก็ถือว่าคุ้มครับ
go. Even when you feel slow, you can still
แต่พี่ขอ แนบลิงก์ในการสั่งซื้อและผมโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้ให้นะครับ
go.
ดู เสียงครับโหด
Even when there's no hope, you can still go.
มาก
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice Strange, 'cause I grind through the climb, I invite pain.
บอกเลยว่าเสียงโคตรดี เสียงดีมากครับผมเสียงแบบ พีว้าวเรื่องเสียงมาก ก็เสียงมันดีเกินค่าตัวจริงๆครับผมสำหรับตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับนี่ครับ มีตัวในการปรับ EQ ว่าผมเราจะเลือกโหมดเพลงก็ได้ ซึ่งมันตอบโจทย์มากครับ เอาเลยผมสรุปง่ายๆเลยหลังจากที่พีใช้งานมาอย่างยาวนานตั้งแต่เปิดตัวมา19 11 Pro Plus ครับผม ตอนนี้พีก็อยากแนะนำเป็นตัว 12 Pro Plus แล้วกันครับ มันถ่ายรูปสวยจริงครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีใช้งานมาคือคุ้มจุดครับ คุ้มสุดๆแหละหน้าจอ 6.7 นิ้ว Full HD Plus เป็นหน้าจอแบบ curve ดีไซน์โคตรสวยครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอ refresh ในการ touch 120 Hz เล่นเกมคือดีจริงครับ กล้องหน้ากล้องหลังกินขาดมากครับ ในการใช้งานบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีรู้สึกว่าพีชอบครับ Wi-Fi เราเป็น Wi-Fi เวอร์ชัน6 Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 กล้องผมบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.2 ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง สุดจริงครับ แบบไม่อวยเลย คือครบคือจบกล้องหลัง 2 ล้านกล้องหน้าผมตัวนี้ 32 คือ work แล้วก็ fast charge คือ 100 วัตต์ Super Volt Charge นะผมในการชาร์จมีหัวชาร์จในกล่องแถมมาด้วย ชาร์จเต็มภายใน 26 นาที โหดมาก แบต 5,000 มิลลิแอมป์ครับผม ตัวนี้อัพเป็น Android เวอร์ชัน14ครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง แรม 12 เพียงพอในการใช้งานผมสามารถเพิ่มแรมได้อีก 20 22 จิกเป็น 24 จิกกับรอม 512 บอกเลยว่าเพียงพอมากในการใช้งานผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดนะผมติดตามด้วยพี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ